สวัสดีครับ ต่อ part สองครับ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริธิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปาริมิตะปุญญาธิการสะสัพพันตรายะนิวารณะสมัทธสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะทวติงสะ มา สมหาปุริสรักขณานุภาเวนะอาสีตยะนุพยัญชนานุภาเวนะ อรุตตระสตะมังครานุภาเวนะฉันพัฒนะรังสิยา นุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะ ทัสสะปาระมิตานุภาเวนะทัสสะอุป ปาระมิตานุภาเวนะทัสสะปะระมัตถ ปารามิตานุภาเวนะศีระสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทรานุภาเวนะภารานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหสะ ธัมมขันธานุภาเวนะนวโรกุตตระธัมมา นุภาเวนะอัฏฐคิกะมะ คา นุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะ ฉันระวิยา นุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภาระ ญา ณานุภาเวนะสัพพยุตตญาณานุภาเวนะ เมตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตานุภาเวนะ รัตนายตยะสรณานุภาเวนะตุมหังสัพพะโรคะโสกุ ปัทวะทุกขะโทมะนะสู นะสุปะ นะสูปา ยาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสตุสัพพะสังกัปปา ตุงหังสมิชฌะ มะตุติคายุตาตุมหังโหตุสตะวัสสะชีเวนะส สมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสะ ปัปพะตะวะนะภูมิคัง คามะหะสะมุทาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุภวันตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพ สัพพ มังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานังปาปะกหะนิวารณาปริตตสานุภาเวนะหัตตวาเตสังปัทเว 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 สิบหก ภัทเทกรัตตคถา อตีตานา นะวาคะเมยะนัปปะภิกังเขอานาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึง ถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหินันตัง อัปปัตตัจจะอานาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนจะโยธัมมังตัทธะตัทธะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามะ นุภารูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเจวะกิจจะมาตัปปังโกชยามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมะจุนา เพราะว่าความเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะ มะตันทิตังตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอจิขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิหปัจจเวขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาปิ หิ มานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นต่างๆ คือว่าจะต้องได้รับพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมะสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสาละโน เรามีกรรมของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิกะละยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำการใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะทำเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอวิหังปัจจะเวคิตปัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัติยังวิหารติเชตวาเนอนาถปิธิกัสสะอาราเมตันตระโขภควาภิกขุอะ ภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตยะภาวิตยะภาหุลิกตยะญาณิกตยะวัตถุกตยะอนุทิตยะปาริจิตยะสุสามารัตยะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขา กตาเมเอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปะ ปฏิพุชคตินะปาปกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอามานุสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอาคิวาวิสังวาสะทังวากามติตุวพังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปสีทติอสัมมุหะโหการากาโลติอุตลิง อัปปะพิวิชมัตโตปะระหะมะโลกูปะโคโหติ เมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตยะภาวิตยะภาหุลิกตยะญาณิกตยะวัตถุกตยะอนุทิตยะปาริจิตยะสุสมารัทยะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขา อะทิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอะทิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอะสิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาลิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัจจหากาลิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาลิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทะสหากาลิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตามิหิปัจจหากาลิหิโออโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอะเวลาอะพยาปชาอนิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปานาอะเวลาอะพยาปชาอนิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพภูตาอะเวลาอะพยาปชาอนิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปุคลาอะเวลาอะพยาปชาอนิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอะพยาปชาอนิคาสุขิตนังวิหารันตุติ อิเมหิปัจจหากาลิหิอะโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอะเวลาอะพยาปชาอนิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอนิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอริยาอะเวลาอะพยาปชาอนิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอนาริยาอะเวลาอะพยาปชาอนิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพเทวาอะเวลาอะพยาปชาอนิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพมนุสาอะเวลาอะพยาปชาอนิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพวินิปติกาอะเวลาอะพยาปชาอนิคาสุขิตนังวิหารันตุติ อิเมหิสตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทิสาภรณา กตะเมหิทะสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ มุตติ สัพเพปุรติมายะทิสายะสัตตาอะเวลาอะพยาชานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอะเวลาอะพยาชานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอะเวลาอะพยาชานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะสัตตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะปานาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปานาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะปานาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะภูตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะภูตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะปุคลาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอะเวลาอะพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายปุคลาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปุคลาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปุรติมายะอันทิสายปุคลาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปชิปัจฉิมายะอันทิสายปุคลาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุตรายะอันทิสายปุคลาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพทักขินายะอันทิสายปุคลาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายปุคลาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุปาริมายะ ทิสายปุคลาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปุรติมายะอันทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปชิมายะอันทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพอุตรายะอันทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพทักขินายะอันทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพพาปุรติมายะทิสายะอิทิโยอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพพาปชิมายะทิสายะอิทิโยอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพพาทักขินายะ ทิสายะอิทิโยอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพพาปุรติมายะอันทิสายะอิทิโยอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพพาปชิมายะ อันทิสายะอิทิโยอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพพาอุตรายะอันทิสายะอิทิโยอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพพาทักขินายะอันทิสายะอิทิโยอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพพาอุปาริมายะทิสายะอิทิโยอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะปุริสาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะปุริสาอะเวลาอาพยาชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอะเวลาอาพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอริยาอะเวลา อะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะ ทิสายะอริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะอริยาอะเวลาอะพยาปัจจาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอานะริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอานะริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอานะริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอานะริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอานะริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอานะริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอานะริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอานะริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพหิติมายะทิสายะอานะริยาอะเวลา อะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอานะริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะเทวาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสาอนุทิสายะเทวาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะมนุสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังหะปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะมนุสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะมนุสาอะเวลาอะพยาปชา อานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุสัพเพหิติมายะทิสายะมนุสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังวิหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะวินิปติกาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะวินิปติกาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปติกาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสหกาลหิทิสาพระนาเมตตาจิตโตวิมุตติสัพเพสังสตานังปิละนังวัจเจตวาอาปิละนายะอุปคาตังวัจเจตวาอานุปคาเตนะสัตตาปังวัจเจตวาอาสัน ตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาปะ อาปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอาวิเหสายะสัพเพสัตตาอาเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกิโนสุขิตตาโหตุมาทุขิตตาอิเมหิ อัตตหากาเลหิสัพพา สัพเพสัตตาเมตายาติเมตาตังธัมมัง เจตยะตีติเจโตสัพพะ พะยาปะทาปาริยุทานเนหิ มุจะตีติวิมุตติเมตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตาเจโตวิมุตติเมตาพระหามะวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้าเทวตาอุโยชนากถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุยะสัพพทัง สัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุสัทธายะสี รังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิระ ตาโหตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอาหาร ตานันจะเตชนะรักขมนิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอาหารตานันจะเตชนะรักขมนิสัพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขมนิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขมนิสัพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขมนิสัพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขมนิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขมนิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขมนิสัพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขมนิสัพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการ สาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเจริญในทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุ ครับ